โอ้โหพี่น้องมันมาจากป่า ดู เฮ้ย ไม่ธรรมดาฮะนี่ ลงมาแบบนี้เลย โคโมโดยังไงอย่างนั้นเลยฮะเหมือนจริงๆ โอ้โห โอ้โหโอ้ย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 ดูฮะลงมาแล้ว เนี่ย ดูนับวันตัวมันจะยิ่งโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้มันจะกลายพันธุ์หรือเปล่า เพราะว่าอาหารที่นี่อุดมสมบูรณ์ ดูฮะเขา เนี่ยชะเง้อ หาเหยื่อละ อยู่คนละฝั่งกับน้าเล็กนะเนี่ย ฟังเสียงเราได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ อุ้ย มีเสียงฝั่งนู้นเป็นเสียงปลา ตอนนี้ปลานิลกำลัง เริ่มมาหาที่วางไข่กัน เยอะซะด้วย นี่ นิ่งเลย ข้างล่างก็มีฮะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเจอกันไหมนะจะเจอกันไหมนะ เฮ้ยเจอกันจะทำยังไง เฮ้ย ได้ยินได้ยิน โอ้โหเสียงตุบตับตุบตับอีกฝั่งนึงก็คือ น่าจะเป็นเสียง เต่าละ เนี่ยนะดูฮะ พี่ใหญ่ลงมาแล้ว น้องว่าไง น้องนิ่งสงบ ตกลงใครใหญ่กันแน่ อ้าวดูสิ ว่าใครใหญ่อ้าว ไปซะแล้ว เนี่ยตัวนี้แสดงว่าใหญ่จริงฮะ เขาหลบให้ นี่โอ้โห อ้วนเป้งเลยพี่น้อง เนี่ย เห็นไหม ตัวใหญ่จริง แต่พอลงน้ำนะฮะโผล่มาแต่หัวตัวดูเล็กนิดเดียวดู ไม่ได้ ใหญ่น่ากลัวอะไรนักหนา แต่พอขึ้นบกแล้วโห ตัวใหญ่มากๆ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตัวเล็ก นะ ดูมาดูตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง เนี่ย ตัวเล็กดูท้องป่องเลย อิ่มละสิท่าอย่างเงี้ย เดินกันเพ่นพ่านเพ่นพ่านไปเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตตาใน Channel สวัสดีครับ